สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ Hippo Audio นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว Power Amp นะครับ อีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งเป็น Power Amp ของแบรนด์ microtech ซึ่งเพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะครับ สดๆร้อนๆนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะทำคลิปเหมือนเดิมก็คือจะเป็นคลิปทดสอบวัดสเปคไฟ แล้วก็คลิปต่อไปก็จะเป็นการ test ระบบเสียงนะครับ ซึ่งวันนี้เรามาดู ภาพลักษณ์นะครับของตัว Power Amp รุ่นนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกแล้วก็ภายในนะครับ ผมก็จะแกะให้ดู วันนี้ผมก็จะมา test วัดดูกำลังวัตต์ของ Power Amp รุ่นนี้นะครับ ว่ากำลังวัตต์ที่เขาให้มาจากสเปคกับวัดจริงน่ะมันจะคลาดเคลื่อนมากน้อยเพียงใดนะครับ หรือมันจะตรงสเปคหรือเปล่านะครับ ก็มาดูกันในคลิปนี้ ก็อุปกรณ์นะครับหลักๆในการ test ของ test วัตต์ของ Power Amp หลักๆ ของร้านเราก็จะมีหนึ่งละ scope mixer ตัว dummy load แล้วก็มิเตอร์นะครับ เพื่อวัดโวลต์ output ของตัว Power Amp รุ่นนี้ ซึ่งนะครับเราก็มาเริ่มขั้นตอนการทดสอบกันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมขอเปิด scope เปิดแอมป์นะครับ ซึ่งอ้าวยังไม่เสียบปลั๊กอีก เดี๋ยวเสียบปลั๊กแป๊บหนึ่ง ชุดนี้ผมก็จะตั้งไว้ประมาณนี้นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่ามี power amp ที่เข้ามาใหม่ หรือทางบริษัทส่งมาให้ทดสอบ ผมก็จะทำการ test ดูนะครับว่ากำลังวัตต์ที่บอกตามสเปคมาน่ะมันใกล้เคียงกันไหม ถ้าเกิดว่าใกล้เคียงก็โอเคนะครับ ตรงนี้ จับมิเตอร์ตรงนี้ ซึ่งมิเตอร์ก็ตั้งเป็น AC นะครับ AC เปิดสวิตช์ตรงนี้ แล้วก็ test สัญญาณ ตัวนี้ผมจะจับวัดที่ 8 โอห์มก่อน นะครับ ผมก็คือจะเป็น 2 พอร์ตนี้นะครับ ตัวกลางจะเป็น 4 โอห์ม ตรงนี้ เพราะว่ากำลังวัตต์ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าผมก็ต้องรีบนะครับ รีบในการปรับ แล้วก็ลด เพื่อไม่ให้ dummy load มันร้อนเกินไปนะครับ เพราะว่า วัตต์มันสูงนะครับ ที่สเปคบอกมาสูงมาก ตรงนี้ก็ระวังนิดนึง โอเค ประมาณ109นะครับ ถ้าประมาณ109นะ เรามาคำนวณนะครับ109 109โวลต์ ก็คำนวณกันเลยนะครับ109คูณ109หารด้วย โหลดนะครับ ที่เราจ่ายคือ8โอห์ม ได้อยู่ที่ 1,485 นะครับ 1,485 วัตต์ ก็คืออันนี้เป็นกำลังวัตต์นะครับ โดยเฉลี่ยของ power amp นะครับ ที่ทำได้ในจังหวะที่ยังไม่คลิปนะครับของ power amp ก็ถือว่าใกล้เคียงนะ ตัวนี้ 1,485 นะครับ ที่ 8 โอห์ม เดี๋ยวเรามาทดสอบที่ 4 โอห์มกัน ตรงนี้ 4 โอห์มผมก็แค่ขยับนะครับ ตรงนี้มาจับตรงนี้ ตัว4โอห์มนี่ต้องทำรีบๆมากนะครับนี่เพราะว่าถ้าไม่รีบนี่ dummy load เราควันขึ้นนะครับตรงนี้ เพราะรู้สึกว่าวัตต์สูงมากตรงนี้ ประมาณ92นะครับประมาณ92มันสุดที่92 โวลต์ นะครับ92คูณ92หารด้วย4โอห์ม ครับตัวนี้เป็นกำลังวัตต์ที่4โอห์ม4โอห์มได้อยู่ที่2,116 วัตต์นะครับตัวนี้จะเป็นวัตต์จริงนะครับวัตต์จริงก็โดยเฉลี่ยโดยประมาณนะครับแต่ในสเปคมันบอกไว้ที่ 2,225 วัตต์ก็ถือว่าก็คลาดเคลื่อนอาจจะไม่เยอะตรงนี้ นะครับตรงนี้อาจจะคลาดเคลื่อนไม่เยอะก็ถือว่า ใช้ได้นะครับแอมนะครับในกำลังวัตต์ประมาณนี้ตรงนี้ ก็ถือว่าเยี่ยมนะครับที่วัดออกมาแล้วสเปคก็ถือว่าไม่ต่างกันมาก จากสเปคของบริษัทนะครับที่ให้มาตรงนี้คราวนี้ ผมก็จะพาพี่ๆทุกท่านนะครับ ไปดูข้างในกัน ว่าแอมรุ่นนี้มันใส่อะไรมาบ้างข้างในเพราะว่ามันเพิ่งเข้ามานะครับผมก็ยังไม่เคยแกะนะครับนี่ผมจะพาแกะให้ดูกันเลยโอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะใช้สว่านตรงนี้นะครับในการ คลายน็อตฝาด้านบนตรงนี้ นะครับ โอ้แน่นมากนะครับตรงนี้สุดท้ายก็ <laughs> มาได้ไขควงนะครับในการขันเมื่อกี้ไม่ได้เลยนะครับ โอ้แน่นมากนะเนี่ยก็ถ้าเกิดว่ามีของใหม่มานะครับผมก็จะทำการ แกะให้ดูอย่างนี้นะครับเพื่อเราก็จะได้ดูข้างในนะครับ มันก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการที่เราจะเลือกซื้อไปใช้งานนะครับของ Power Amp ในแต่ละรุ่น ถ้ามีน็อตข้างบนนะครับก็อาจจะ ฟันธงได้เลยครับหม้อแปลงเทอร์ลอยอย่างนี้ แต่ว่าจะลูกใหญ่ขนาดไหนเราก็ต้องไปดูข้างในผมก็จะแกะให้ดูกันเลย นี่นะครับก็คือข้างในของ Power Amp รุ่นนี้ ก็ ดูหนาตานะครับแน่นข้างในแน่นตรงนี้ เรามาดูนะครับภาพรวมๆนะครับภาพรวมของตัว Power Amp รุ่นนี้มีองค์ประกอบอะไรบ้างมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยอันดับแรกก็คือจะเป็นหม้อแปลงซึ่งตัวนี้จะเป็นหม้อแปลงเทอร์ลอยลูกใหญ่นะครับตรงนี้ใหญ่มาก เพราะว่ามันเป็น Power Amp ขนาด 3U หนึ่งละความสูงนะครับ ความสูงนี่ได้เลยสเปคไฟ โอ้มองไม่เห็นนะครับมันก็อยู่ลึกนะครับตรงนี้ผมก็อยากบอกนี่นะครับสเปคไฟเพราะว่าช่างพี่ช่างบางท่านเนี่ยก็อาจจะดูสเปคไฟด้วยเป็นหลักนะครับในการเลือกซื้อว่ามันจ่ายกี่โวลต์มันคือ มันมีกี่ step ประมาณนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับแอมป์น่าจะสูงอยู่ตรงนี้ต่อมาก็จะมีภาค Rectify นะครับภาค Rectify ก็จะมี ไดโอด bridge นะครับนี่ไดโอด bridge อยู่ข้างใต้นะครับ ใช้ไดโอด bridge 2ตัว ไดโอด bridge 2ตัวแล้วก็จะมี capacitor ตรงนี้อีก8ลูก ตรงนี้จะเป็นค่า200โวลต์นะครับ200โวลต์ 4,700 ไมโครนะครับ ตรงนี้อีก 8 ตัว แล้วก็ส่วนในภาค ฝั่งสาย AC ก็จะมี soft start ให้ด้วยอยู่ตรงนี้ กันไฟกระชากนะครับ หรือการช็อตอะไรตัวนี้ก็จะป้องกันอีก step หนึ่งส่วนสายเลยปลั๊กไฟดูนะครับพี่ๆทุกท่าน นะครับสายปลั๊กไฟอลังการมากนะครับ สายเบอร์ 3 นะครับนี่ใหญ่มากปลั๊กก็ยังดีนะครับปลั๊กตัวนี้ก็เป็นปลั๊กที่ ถือว่า ใช้ใน power amp ทั่วไปเลยนะครับ ตรงนี้ปลั๊กตัวใหญ่ ภาค Input นะครับ Input จะอยู่ตรงนี้นี่ข้างใต้ นะครับ ภาค Input ตัวนี้เดี๋ยวผมหันให้ดูนะ เดี๋ยวผมหันให้ดู เดี๋ยวให้ดูกันไปเลยนะครับว่ามันเป็นยังไง ภาค Input จะมีอยู่แค่นี้ ซึ่งภาค Input ตรงนี้จะเป็นแบบ Balance XLR นะครับ จะมี In แล้วก็สามารถ Link out ได้ด้วยตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น Dip Switch นะครับ เลือกฟังก์ชันที่เราจะใช้งานไม่ว่าจะเป็น Gain Input โหมดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Parallel Bridge Stereo เราก็เลือกสวิตช์ตรงนี้ได้เราก็ดูตาม ตรงนี้นะครับที่เขาเขียนบอกไว้ให้ แล้วก็จะมีในภาค Output ก็จะเป็นช่อง Speakon แยกอิสระ อย่างละ1 port แล้วก็จะมี Binding ให้ด้วย ส่วนในการต่อสายลำโพงเขาก็จะเขียนบอกอยู่ตรงนี้นะ ถ้าพี่ๆท่านไหนไปใช้งานหรือลูกค้าท่านไหนที่ซื้อไปแล้วดูคลิปรีวิวนี้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการต่อแบบสเตอริโอหรือแบบ bridge เขาก็กำหนดมาให้ด้วยนะครับว่า ต่อสเตอร์ต่อแบบไหน Channel A 1บวก1ลบนะครับ อย่างนี้ เป็นต้น แล้วก็โหมด bridge ต่อยังไงก็คือนี่โหมด bridge เขาก็ให้ต่อ1บวกกับ2ลบ ถ้าต่อเป็นหัว Speakon นะ1บวกกับ2ลบ มันจะเป็น bridge mono ก็คือมันจะเอาสองฝั่งมารวมกัน แล้วก็ถ้าเกิดว่าต่อเป็นแบบ binding นะครับ ก็จะต่อ Channel A ก็จะต่อสีแดงตรงนี้นี่ ตรง port นี้ เป็นขั้วบวก ส่วนขั้วลบมาต่อที่ Channel B สีดำตรงนี้เขาก็จะเขียนสัญลักษณ์บอกอยู่นะครับ ว่าลบเข้าตรงนี้เป็นอันนี้คือ bridge mono นะครับ ถ้าเกิดลูกค้าซื้อไปใช้งานแล้วก็ต่อ bridge mono ยังไงก็ตรงนี้เลยเขาเขียนบอกละเอียด นะครับ ส่วนด้านในเรามาดูในชุดของภาค Output ภาคขยาย ก็จะมีเมนบอร์ดนะครับ อยู่ตรงนี้2ฝั่ง จะมีเมนบอร์ด2ฝั่งก็ มี ตัวนี้มันน่าจะเป็น ไฟ2 step มั้งตัวนี้นะครับ ตรงนี้ มี low มี high ด้วย แล้วก็มี MOSFET นะครับ ตรงนี้สวิตช์ไฟสูง แล้วก็มีภาค output ก็จะใช้เป็นทรานซิสเตอร์นะครับ ตรงนี้ 1 2 3 4 5 5 คู่นะครับ ใช้ 5 คู่ แล้วก็จะมีชุด drive นะครับ drive input อยู่ฝั่งนี้ drive input นี้ส่วนในภาค output ก็ถือว่า sink อะไรก็ใหญ่นะครับ การระบายความร้อนนี่ค่อนข้างดี ตรงนี้พัดลมแล้วก็พัดลมก็ตัวใหญ่นะครับ เป็นพัดลมขนาด 5 นิ้ว ข้างละตัวนะครับ เพื่อระบายความร้อนนะครับของตัวเครื่อง รู้สึกว่าตัวนี้มันจะจับตามอุณหภูมิด้วย เพราะว่ารู้สึกว่าเปิดขึ้นมาแล้วปุ๊บความดังก็อาจจะไม่เยอะ แต่ว่าเวลา เรามีโหลดหนักๆนะครับ เมื่อกี้ผมก็ใส่ dummy นะครับ รู้สึกว่าพัดลมอ่ะมันเร็วขึ้นนะครับ มันรู้สึกว่ามันมีเสียงดังขึ้นตรงนี้ มันน่าจะจับตามอุณหภูมิ นะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ก็คือเขาจะออกแบบมาประมาณนี้ เพื่อลดความดังของพัดลมในการใช้งาน ก็ภาพรวมถือว่าโอเคเลยนะครับ ข้างใน ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นภาค volume นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็แสดงสถานะต่างๆตรงหน้าจอตรงนี้ นะครับ ก็ ผมก็แกะให้ดูกันเลยนะครับ ก็เป็นช่องทางในการเลือกซื้อของพี่ๆทุกท่านนะครับ หรือลูกค้าท่านไหนที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้ว ถ้าสนใจก็ สั่งซื้อนะครับ จากทางร้านของเราได้เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะครับ ตัวนี้ผมเพิ่งมารีวิว แล้วก็ ดูสเปค แล้วก็ดูภายในนะครับ เพื่อจะมีคำตอบให้กับลูกค้าที่มาเลือกซื้อนะครับ ว่ามันใช้งานยังไง มันเป็นระบบยังไงข้างใน ตรงนี้ ตัวนี้เป็นคลัตช์น่าจะเป็นคลัตช์ TD นะครับ คลัตช์ TD ก็ในเรื่องของน้ำเสียงนะครับ คลัตช์ TD นี่ก็ถือว่าไม่เร็วนะครับ เสียงดีนะครับ แล้วก็ได้กำลังวัตต์ที่สูง เพราะว่าไฟมันก็มี2 step นะครับ ตรงนี้ 2-3 step นะครับ แล้วแต่คลัตช์แล้วแต่รุ่นตรงนี้ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับของ microtech นะครับ อีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่เข้ามาในร้านของเราก็จะเป็นตัว microtech นะครับ MT 1800 TD กำลังวัตต์นะครับที่ test เมื่อกี้ก็อยู่ที่ 8 โอห์มอยู่ที่ประมาณ 1,400 กว่านะครับ เกือบถึง 1,500 นะครับ 1,400 กว่าที่ 8 โอห์ม แล้วก็ 4 โอห์มอยู่ที่ 2,100 กว่านะครับ 2,100 กว่า เพราะว่าในสเปคมันก็ 2,250 วัตต์นะครับที่ 4 โอห์ม ก็ ราคานะครับ เดี๋ยว จะ insert ให้ดูนะครับ ในเรื่องของราคาว่าเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ ก็ถ้าหากท่านใดนะครับที่เข้ามาชมแล้วนะครับ ก็ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าหากมี Power Amp รุ่นใหม่เข้ามาเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวให้พี่ๆได้ดูกันอีกนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ